ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ฝันว่ามีคนอุปถัมภ์2คน ฝันว่ามีคนมาอุปถัมภ์2คน ฝันว่ามีคนมาอุปถัมภ์2คน แปลว่าอะไร ฝันว่าเนี่ยมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำจุนเราตั้ง2คนเนี่ย แปลว่าอะไร ท่าน มีดวงจะ ถูกหวย มีคนนินทาว่าร้าย มีคนนินทาว่าร้ายเพราะอิจฉาริษยา มีคนนินทาว่าร้ายเพราะอิจฉาริษยา ท่านเป็นคนทำงานเก่ง ท่านเป็นคนบ้างาน คุณเป็นคนบ้างาน มีคนจ้องจับผิด เขาคิดว่าคุณน่ะรวย คุณมีดวงจะถูกหวย <coughs> ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่า และคนอายุ รุ่นเดียวกัน คุณเป็นคนที่มีวิชาการความรู้ ฝันว่ามีคนอุปถัมภ์2คนเนี่ยแปลว่าคุณเป็นคนที่มีวิชาการความรู้มาก คุณเป็นคนฉลาด จะมีคนอายุน้อยกว่า คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถเอาตัวรอดได้ แต่จะมีคนอายุน้อยกว่า และมีคนอายุ จะมีคน2คนน่ะเข้ามาช่วยคุณ มีคนนินทาว่าร้ายคุณ เพราะเขาคิดว่าคุณน่ะรวย คุณมีดวงจะถูกหวยด้วยนะคะ เลขนำโชค 101 101 101 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา ท่านที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ